ฟ้องข้ามประเทศไหม ชาวเน็ตต่างชาติร้องปลดอาชีพทนายเดชาเซ่นคดีแตงโม ต้องยอมรับว่านาทีนี้ทนายเดชาทนายความของนางภนิดาศิริยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เนื่องจากทนายเดชากิติวิทยานันท์มักจะออกมาเคลื่อนไหวที่สวนทางกับสิ่งที่สังคมคิดเห็นในคดีแตงโมอยู่เสมอและล่าสุดเจ้าตัวก็ยังขึ้นโรงพักไปแจ้งความดำเนินคดีกับแต๊งค์ พงศกร อดีตแฟนหนุ่มของสาวแตงโม ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาใส่ความผู้อื่น หลังโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดีย โดยเปรียบเทียบเป็นทนายขยะเปียก ด้อยค่าและหยามเกียรติการเป็นทนายความ ซึ่งทนายเดชากล่าวว่า ถึงแม้ว่าในข้อความดังกล่าวจะไม่ระบุชื่อตนก็ตาม แต่มีการอ้างอิงและพาดพิงโดยใช้คำว่าทนายจุกลู่ ทำให้ใครๆก็เข้าใจว่าเป็นตน พร้อมกับยืนยันว่าไม่ประสงค์ที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยยอมความให้จบที่คุกอย่างเดียว ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้ตนบอกว่าหากใครจะด่าแม่ก็ให้มาด่าที่ตนแทน และจะไม่ฟ้องนั้น ตอนนี้รู้สึกทนไม่ไหวแล้ว เพราะโดนด่าอย่างต่อเนื่อง หลังจากนี้จะแจ้งความดำเนินคดีเรื่อยๆ คาดว่าจะมีจำนวนมากกว่า สิบ คนที่ต้องถูกดำเนินคดียิ่งไปกว่านั้นทนายเดชายังเปิดเผยความคืบหน้าคดีแตงโมภายหลังจากที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีด้วยว่าสำหรับตนกระแสตอบรับในทางลบไม่มี ส่วนกระแสสังคมที่บอกว่าวิดีโอที่ตำรวจนำมาฉายไม่มีความชัดเจนนั้น เชื่อว่าตำรวจมีหมัดเด็ดมากกว่านั้น เพราะต้องการชนะคดี ไม่ได้ต้องการเอาชนะใจชาวเน็ต ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจ เชื่อว่าโดยรวมแล้วพึงพอใจกับการแถลงข่าวของตำรวจ ก็ยิ่งทำให้ชาวเน็ตถล่มหนักกว่าเดิม เพราะส่วนใหญ่มองว่าการแถลงข่าวของตำรวจดูยังไงก็ไม่กระจ่างเท่าที่ควร ล่าสุดค่ะ ปรากฏว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งซึ่งเป็นคนจีนก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงทนายเดชา ผู้ทำคดีของแตงโม โดยสามารถแปลเป็นไทยได้ว่า ฉันขอโทษ แต่ทนายคนนี้ได้ทำลายจรรยาบรรณของวิชาชีพ และขาดความเป็นมนุษย์อย่างรุนแรง ไม่เหมาะสมกับอาชีพนี้อีกต่อไป วงเล็บสมาคม ได้โปรดปลดเขาออกไป งานนี้หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องราวของทนายเดชาที่ดูเหมือนว่าจะเข้าข้างผู้ต้องหาไปไกลถึงต่างแดนแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นจะมีการฟ้องข้ามประเทศไหม เพราะทนายเดชาเคยบอกไว้ว่าช่วงนี้ว่างสามารถฟ้องได้ทุกคนที่กล่าวหาและหมิ่นประมาทตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก